สวัสดีค่ะ วันนี้พาทำ Introduction ฉากเขียวๆ แบบนี้ แล้วเอาไปใส่หน้าคลิปสวยๆ สร้าง Introduction ด้วยตัวเอง ทำอย่างไร เดี๋ยวตามไปชมกันนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราต้องสร้าง background รูป background รูปฉากหลังที่ PicsArt ก่อนค่ะ เพราะฉะนั้นทุกคนเริ่มที่โปรแกรม PicsArt นะคะ พอเราคลิกเข้ามาที่ PicsArt เราก็จะเจอหน้าจอแบบนี้ค่ะ ให้เราเลือกไปที่ด้านล่างสุดเลยนะคะ กดที่เครื่องหมายบวกตรงกลางค่ะ แล้วเลื่อนไปด้านล่างสุด เพื่อที่จะเลือกฉากนะคะ ขอให้ทุกคนเริ่มที่สีเขียวค่ะ เขียวแบบเขียว Green Screen นะคะ ถ้าเจอภาพโฆษณาคลิกขวามือด้านบนออกค่ะ เสร็จแล้วเลือกเครื่องมือค่ะ แล้วก็เลือกตัด ทำรูปให้เป็นไซส์หน้าปก YouTube ก่อนนะคะ เลือกไซส์ YouTube จากด้านล่าง เลือกนำไปใช้ขวามือด้านบนค่ะ ตอนนี้นะคะฉากนี้จะเป็นฉากของเราใน KineMaster เราจะดึงออกได้เฉพาะสีเขียวเท่านั้น เพราะฉะนั้นนะคะ ตอนนี้เราจะสร้างโลโก้นะคะ ให้เราคิด Introduction ของเราเป็นฉากๆ อันนั้นก็คืออันแรกนะคะ เดี๋ยววันจะพาไปใส่สติกเกอร์เคลื่อนไหวใน Facebook โดยการที่เราจะใช้ฉากสีเขียวนี้เริ่มต้นก่อนนะคะ ให้เราคลิกบันทึกตรงกลางขวามือไปค่ะ กดบันทึกนะคะ บันทึกฉากไว้อย่างเดียว อันที่สองให้เราเลือกรูปที่เราจะมาทำโลโก้ เราไปที่รูปถ่าย เสร็จแล้วนะคะ ให้เลือกโลโก้ที่เราทำจากคลิปคราวที่แล้ว ถ้าใครอยากรู้ว่าวิธีการทำโลโก้ยังไง ขอให้ไปย้อนดูนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ เสร็จแล้วนะคะ รูปนี้คือรูปโลโก้ของเรา ให้เลือกตัดรูปนี้เป็นวงกลม เลือกที่รูปร่าง crop ด้านล่างค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เลือกการตัดเป็นวงกลม เลือกรูปวงกลมนั่นเองค่ะ แล้วก็กดเลื่อนนะคะ ให้อยู่ในตำแหน่งที่เป็นวงกลมค่ะ ทีนี้จะบอกว่ารูปนี้เราตัดผิด วางผิดตั้งแต่คราวที่แล้วแล้วนะคะ เดี๋ยววันพาไปแก้ไปซ่อมนิดนึงนะคะ โอเค นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เมื่อเรากดวางในตำแหน่งที่เราต้องการเสร็จแล้วให้กดลูกศรขวามือค่ะ เดี๋ยววันขออนุญาตใช้รูปที่วันทำไว้แล้วกันนะคะ ทำโลเลือกจากโลโก้ที่เราทำจริงไว้ค่ะ คือออกแบบไว้นะคะ ก็คือรูปนี้ค่ะ เปลี่ยนสีได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เราเลือกตัดรูปร่าง crop ใหม่ค่ะ แล้วก็เลือกวงกลมนะคะ อันนี้ล่ะค่ะจะตัดได้เพราะว่าวันสร้างโลโก้เอาไว้ใช้งานนะคะ เสร็จแล้วนะคะ จัดวงกลมให้อยู่ในตำแหน่งที่ความกว้างความยาวที่เราต้องการค่ะ ให้มันตัวหนังสือให้มันมีความห่างของตัวหนังสือนะคะ เสร็จแล้วจัดวางตำแหน่งจ้า ยังไม่ได้นะคะ รู้สึกว่ามันจะกว้างไปค่ะ นี่เอาทรง เอา เอาวงกลมทรงนี้นะคะ เสร็จแล้วให้เรากด ลูกศรขวามือด้านบนค่ะ เราจะได้วงกลมทรงนี้นะคะ รูปจะถูกครอปเป็นรูปวงกลมอัตโนมัติ แล้วก็มีขอบให้เราค่ะ ถ้าเราอยากเปลี่ยนขอบสีเราก็เลือกเปลี่ยนได้นะคะ ส่วนใครอยากดูวิธีการทำโลโก้วันสอนทำโลโก้ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะแนบให้ดูท้ายคลิปค่ะ เสร็จแล้วกดบันทึกค่ะ รูปนี้นะคะก็จะมาอยู่เป็นรูปโลโก้ของเราหน้าจอค่ะ ทีนี้เราก็เก็บรูปนี้บันทึกไว้เป็นรูปที่สองนะคะ กดบันทึกจากเครื่องมือบันทึกด้านบนขวามือค่ะ ทีนี้เราจะมีฉากที่เราจะทำโลโก้สองตัวนะคะ เราไปใส่เอฟเฟกต์ที่ Facebook ค่ะ เราเลือกมาที่ Facebook นะคะ เลือกกดไปที่ Story ค่ะ เพิ่ม Story นั่นเองนะคะ เราเลือกฉากแรกก่อน ฉากแรกของเราเป็นสีเขียวล้วนนะคะ ให้กดสติกเกอร์ค่ะ แล้วเลือกคำว่า เอฟเฟกต์ ค่ะ พิมพ์คำว่า เอฟเฟกต์ นะคะ เราจะเจอ เอฟเฟกต์ เยอะมากๆเลยนะคะ ที่เป็นรูปเคลื่อนไหว ซึ่งให้เราจินตนาการเอาค่ะว่าปกคลิปของเราต้องการจะให้มันออกมาในลักษณะไหนนะคะ อันนี้ก็สวยค่ะ วันขอเลือกอันนี้นะคะ แล้วก็วางนิ้วกลางและนิ้วชี้ที่รูปสติกเกอร์ขยายออกให้กว้างขึ้นค่ะ นี่จ้า เสร็จแล้วนะคะ ถ้าเราต้องการแค่นี้ให้เรากดบันทึกค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เรากดลูกศรชี้ไปทางด้านซ้ายมือคือออกแล้วเปลี่ยนรูปนั่นเอง เราเลือกรูปนี้เป็นรูปที่สองนะคะ เสร็จแล้วเราเลือกสติกเกอร์เหมือนเดิมค่ะ เลือกเอฟเฟกต์เหมือนเดิมนะคะ เสร็จแล้วเราก็เลือกตัวพลุ ตัวพลุเหมือนเดิม อันนี้นะคะ เราเดี๋ยวเราลองดูอันอื่น อันนี้ก็เข้านะคะ สี เราเป็นฉากแรกเราเป็นพลุ ฉากที่สองเราเป็นคล้ายๆ กระดาษ กระดาษปลิวดีกว่านะคะ เพราะฉะนั้นวันใส่สองด้านนะคะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็ใส่ปุ่มกดติดตามกด Subscribe ค่ะ ไปที่สติกเกอร์เหมือนเดิมนะคะ พิมพ์คำว่า Subscribe นี่แค่พิมพ์ยังไม่เสร็จมันก็จะขึ้นมาแล้วนะคะ วันก็จะคลิกแล้วก็วางนิ้วชี้และก็นิ้วกลางนะคะ เพื่อให้มันขยายกดปุ่ม Subscribe ให้ใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่า เดี๋ยวเดี๋ยวขอมาดูด้านล่างนะคะ อยากได้คำว่า thank you เดี๋ยวเอาใหม่ค่ะ พิมพ์คำว่า YouTube ดูนะคะ เราลองดูเลื่อนดูนะคะ ลองกดคลิกตัวนี้ดูค่ะ นี่ค่ะ มันก็จะมีเอฟเฟกต์ขึ้นมาเพิ่มนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเอาคำว่า YouTube Channel ด้วยค่ะ ดูตัวนี้นะคะ โอเค พาทำแบบนี้ก่อนนะคะ มันเหมือนใหญ่ไป เดี๋ยวเอาใหม่ดีกว่าค่ะ ไปพิมพ์คำว่า thank you เลยดีกว่าค่ะ มันก็จะมีตัวหนังสือเคลื่อนไหวขึ้นมาให้เยอะมากเลยนะคะ เอาตัวนี้นะคะ เอาคำว่า watching ดูนะคะ อยากได้คำว่า thank you for watching ค่ะ โอเค ถ้าไม่มีงั้นก็ขอใช้เท่านั้นแล้วกันนะคะ ใช้ ใช้สติกเกอร์ตัวอื่นค่ะ งั้นเอา คำว่า heart นะคะ เอาอันนี้ละกันค่ะ ใส่เพิ่มเป็นหัวใจนะคะ เพิ่มความน่ารัก โอเค จบค่ะ เสร็จแล้วเรากดบันทึกค่ะ เมื่อเราได้ภาพเคลื่อนไหวเป็นสองฉากแบบนี้แล้วนะคะ เราไปที่รูป เอฟเฟกต์ที่เราทำนะคะ มันจะขึ้นมาเป็นที่บันทึกอยู่ในอัลบั้มรูปนั่นเองค่ะ เราเข้ามาที่แก้ไขนะคะ แล้วเลือกตัด ที่ทำให้ดูอยู่นี้คือ iPad และ iPhone นะคะ ตัดแคปให้ให้อยู่ในพื้นที่ที่เราต้องการค่ะ ตัดทั้งสองหน้าเลยนะคะ เพื่อที่จะได้ง่ายต่อการตัดต่อค่ะ เลือกแก้ไขแล้วก็ Capture เอาเอาเฉพาะในส่วนที่เป็นไซส์หน้าปก YouTube ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราไปดูใน KineMaster ต่อค่ะ เราเข้ามาที่โปรแกรม KineMaster เพื่อที่จะตัดฉากสีเขียวออกนะคะ เริ่มต้นการใช้งานคลิกเครื่องหมายบวกค่ะ เริ่มหกเลือกไซส์ สิบหกต่อเก้า นะคะ เลือก Media ค่ะ เสร็จแล้ว Media ก็เข้าไปที่วิดีโอก่อนนะคะ ลองเลือกเอฟเฟกต์ที่มีอยู่ในนี้นะคะ เลือกเป็นดวงดาวแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วกดเครื่องหมายถูกออกไปค่ะ เข้ามาที่ Layer ค่ะ เพื่อที่จะเพิ่ม Layer นะคะ เข้าไปที่เอฟเฟกต์ที่เราทำไว้เลือกวิดีโอค่ะ เลือกทั้งหมดค่ะ เลือกฉากหน้าแรกก่อนนะคะ แล้วก็ขยายฉากหน้าแรกให้เต็ม Green Screen นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เราคลิกที่ Green Screen ค่ะ แล้วเลือก Chroma Key ค่ะ แล้วเลือกเปิดค่ะ เราเลือกสีเขียวออกนะคะ กดถูกตรงกรอบ Chroma Key ค่ะ แล้วเราลงเล่นดูนะคะ กดเครื่องหมายถูก เห็นไหมคะ เอฟเฟกต์กระดาษปลิวของเราเมื่อกี้นะคะ ก็จะขึ้นมาตรงนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ พอต่อจากฉากนี้นะคะ เราก็เอามาวางซ้อนก็ได้นะคะ เอาซักกระดาษปลิวถึงตรงนี้นะคะ กระดาษปลิวถึงตรงนี้ เสร็จแล้วเรามาเพิ่ม layer ค่ะ กดไปที่ Media นะคะ แล้วเลือกวิดีโอทั้งหมด เลือกฉากที่สองที่เราทำไว้ค่ะ มันก็จะเป็นการเอาฉากมาซ้อนฉากอันที่สองนะคะ เสร็จแล้วเรากด Chroma Key ค่ะ เพื่อที่จะเอาสีเขียวฉากนี้ออกนะคะ กดเครื่องหมายถูกค่ะ เอ้ย เดี๋ยวนะคะ เอาใหม่ค่ะ กด Chroma Chroma Key ก่อนค่ะ กดเปิดนะคะ กดเลือกสีเขียวค่ะ แล้วก็กดถูกค่ะ เสร็จแล้วกดเครื่องหมายถูกขวามือตรง Chroma Key ค่ะ ตอนนี้เรามาเล่นคลิปดูนะคะอ๋อ เดี๋ยววันขอปรับแสง ปรับแสงที่ Chroma Key นะคะ คือแสงตัวนี้ปรับให้เต็มจอนะคะ โอเคค่ะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วลองดูเล่นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นเอฟเฟกต์ของเราพร้อมปุ่มกดติดตามกด Subscribe แบบนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีเอฟเฟกต์เสียง เดี๋ยวขอไปที่เสียงนะคะ ใส่เสียง เสียงเอฟเฟกต์ เสียงกระดิ่ง เดี๋ยวขอหาก่อนนะคะ อ๋อ มันไม่มีเสียงกดกระดิ่งให้ค่ะ อ๋อ มันไม่มีเสียงกดกระดิ่งให้เลย โอเค งั้นเราใช้เสียงเอฟเฟกต์ ลองดูค่ะ ลองดู เสร็จแล้วนะคะ เรามาเติมเสียง เลื่อนเลื่อนแถบเล่นมาที่จุดเริ่มต้นนะคะ เลือกเสียงมันไม่มีเอฟเฟกต์ให้เลยนะคะ คลังเพลง แล้วก็เลือก เอาเพลงนี้เป็นเอฟเฟกต์ของเรา แล้วเดี๋ยวเราลองเล่นดูนะคะ โอเค ขอเอาเสียงเอฟเฟกต์อันนี้ออกกดถังขยะค่ะ มันไม่มีเสียงกระดิ่งค่ะ เพราะฉะนั้นเสียงกระดิ่งนะคะ เดี๋ยววันจะทำแจก แล้วก็ไปใช้เสียงจากตรงนั้นนะคะ อ๋อ มันจะมีแค่นี้ค่ะ นี่ก็คือเทคนิคการทำ Introduction ภาพเคลื่อนไหว โดยที่เราไปทำฉากเคลื่อนไหวใน Facebook ตรง Story นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ความยาวของของอันนี้มันจะอยู่แค่ เดี๋ยวเราทำอันนี้ Copy เพิ่มนะคะ ทำ Copy เพิ่มเลือกจุดสามจุดตรงนี้ แล้วก็เลือกคัดลอก แล้วก็เลื่อนค่ะ คลิกเลื่อนให้มันเล่นยาวนั่นเองนะคะ เอาซักเล่นยาวซัก คลิกอีกหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็เลือกคัดลอก แล้วก็เลื่อนนะคะ เดี๋ยววันจะพาไปใส่เสียงกระดิ่งค่ะ แล้วก็จะใส่เสียงกระดิ่ง แล้วเดี๋ยวทำ Introduction ให้ ให้ไปดึงเสียงกระดิ่งที่วันทำแจกในช่องนะคะ เรามาเล่นดูอีกครั้งหนึ่งค่ะ เท่านี้เราก็ได้ Introduction สวยๆแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราคลิกที่เพลงค่ะ เพื่อที่จะไปตัดเพลงให้มันอยู่ในความยาวเท่ากับภาพเคลื่อนไหวของเรานะคะ ลากนิ้วไปทางด้านซ้ายมือค่ะ เพื่อเป็นการดึงให้มันสั้นลงนั่นเองนะคะ เสร็จแล้วดูขอบที่ น่าจะตรงนี้นะคะ แล้วคลิกที่ฉากสี background ข้างบนนะคะ แล้วก็เลื่อนมาให้มันพอดีกันค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้เราก็จะได้ Introduction แล้วค่ะ ให้เราบันทึกแบบนี้ไว้เพื่อที่เราจะได้เอาไปใช้ในคลิปอื่นๆนะคะ เดี๋ยววันขอเติมตัวหนังสือตรงนี้ค่ะ ฉากจบนะคะ วันจะเพิ่มไปที่ layer แล้วก็เพิ่มตัวอักษร แล้วพิมพ์คำว่าโปรดติดตามชมค่ะ นั่นก็คือเราจะเข้าสู่คลิปของเราแล้วนะคะ แล้วเราก็เอาคำว่าโปรดติดตามชมมาอยู่ท้ายๆค่ะ เอาวิธีการเข้านะคะ คลิกที่ตัวหนังสือใส่เอฟเฟกต์ตอนเข้า แบบนี้นะคะ เอาช้าๆก็ได้ค่ะ นี่เท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปเล่นดูอีกหนึ่งรอบค่ะ อ๋อ ขยายเพลงก่อนนะคะ ลืมลืมลืม ต่อต่อค่ะ เท่านี้เราก็มีเอฟเฟกต์เคลื่อนไหวสร้างเองได้ตามสไตล์ของตัวเองนะคะ ส่วนเทคนิคอื่นๆ เดี๋ยวจะพาทำเรื่อยๆค่ะ โปรดกดติดตามกด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดตอนตอนต่อไปเลยนะคะ ตอนนี้วันทำเสียงกดกระดิ่งแจกในช่องติวเข้มมือใหม่หัดทำ YouTube แล้วนะคะ เดี๋ยววันจะพาไปดูว่าวิธีการรับของแจกแบบนี้เอาไปใช้ยังไง เดี๋ยวพามาใส่คลิปนี้เป็นเสียงกระดิ่งด้วยค่ะตามไปชมค่ะช่องติวเข้มมือใหม่หัดทำ
เข้ามาที่ช่อง
YouTube นะคะ วันทำฉาก Green Screen เอาไว้ให้แล้วค่ะ สมมุติว่าใครไม่อยากทำเอฟเฟกต์เองนะคะ เดี๋ยวพาไปดูค่ะก็ให้เลือกเอฟเฟกต์ที่วันทำไว้ให้นะคะ แล้วเอาไปใส่เป็น Introduction ของตัวเองได้ค่ะ แต่ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวพามาดึงเสียง เอาเฉพาะเสียงก่อนนะคะ เข้าไปที่ที่วันทำแจกนะคะ ขยายให้เต็มจอค่ะ ขยายให้เต็มจอนะคะ เดี๋ยวค่ะ กดขยายก่อน โอเคนะคะ แล้วก็ใช้วิธีการบันทึกหน้าจอค่ะ คือตอนนี้วันใช้ iPad iPad กับ iPhone ใช้ได้เช่นเดียวกันนะคะ ขยาย สำหรับคนที่จะเอาไฟล์ไปใช้ นี่คือไฟล์ที่เราบันทึกไว้นะคะ เดี๋ยวเปิดเสียงเราฟังพร้อมกันนะคะ เราจะมีไฟล์นี้ค่ะ ให้เรากดไปที่การเปลี่ยนแปลงคลิปนะคะ แก้ไข แล้วเลือกการแคปหน้าจอค่ะ คือตัดเอาเฉพาะ เอ่อ ที่เป็นสีเขียวนะคะ เดี๋ยวขอเลือกตัดเวลาก่อนนะคะ เลือก อ่า ตัดเฉพาะฉากที่เป็นสีเขียวดูคำสั่งด้านล่างค่ะ เราเลือกการตัดแบบนี้นะคะ สำหรับคนที่ใช้ iPhone และ iPad ส่วนคนที่ใช้เครื่องยี่ห้ออื่นวันต้องขออภัยด้วยค่ะ วันอาจจะแนะนำไม่ได้นะคะ เสร็จแล้วกดแคปค่ะ คือตัด ตัดให้มันเหลือเฉพาะฉากสีเขียวนั่นเองค่ะ เวลาเราเอาไปใช้ใน ใน อ่า KineMaster เราดึงออกเฉพาะได้เฉพาะสีเขียวนะคะ เพราะฉะนั้นก็ตัดเอาไปเฉพาะส่วนที่มันติดสีเขียวเท่านั้นค่ะ เสร็จแล้วกดเสร็จสิ้นนะคะ เราก็จะมีไฟล์นี้ แล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำใน KineMaster ค่ะ เรามาที่โปรแกรม KineMaster ไปที่ เอฟเฟกต์ ที่เราทำไว้ เหมือนที่วันทำไว้นะคะ เดี๋ยวพาไปดูว่าเราจะใส่ เสียงกระดิ่งยังไงค่ะ เพราะว่าใน KineMaster เขาไม่มีเสียงกระดิ่งให้นะคะ พอเรามาที่ KineMaster เราก็ไปที่ เอฟเฟกต์ ที่เราทำไว้ตอนแรกนะคะ แล้วเราก็เลื่อนมาตรงจุดที่มันกดเสียงกระดิ่งนะคะ ตรงนี้อาจจะเอามาใส่ตรงนี้ เราเลือกไปที่ Layer ค่ะ เลือก Media ค่ะ เลือกไฟล์ที่แคปมาจากหน้าจอที่วันทำให้นะคะ ที่ที่ที่รับแจกมานะคะ เสร็จแล้วกดเข้าไปค่ะ เสร็จแล้วลองเล่นดูนะคะ ว่าเสียงกระดิ่งอยู่ตรงไหน ทีนี้นะคะ คลิกตัวนี้แล้วก็เลื่อนลงไปไว้ด้านหลังสุดค่ะ เลื่อนลงไปไว้ด้านหลังสุด เดี๋ยวนะคะ วันขอขอดูนะคะว่าจะเลื่อนลงไปได้ยังไง เลื่อนอันนี้ขึ้นนะคะ อืม ขออภัยเด้อค่ะ วันไม่ค่อยเก่ง ไม่ค่อยเก่ง KineMaster นะคะ วันจะเอา วันจะเอาไปไว้อันล่างสุดได้ยังไงคะ พี่ๆน้องๆช่วยด้วย อ่า คลิกที่ตัวสุดท้ายไหมคะ แล้วก็ไปที่ Layer หรือว่าเราต้องกลับไปทำใหม่เลยคะเนี่ย อันนี้มันก็จะขึ้นมาข้างหน้าอีกนะคะ อ๋อ ลอง ลอง อ๋อ ลองเลื่อนไว้ อ๋อ โอเค โอเคค่ะ เราลองเล่นดูนะคะ เดี๋ยวจะบอกวิธีอีกทีนึงนะคะ โอเคค่ะ ทีนี้เราเลื่อนนะคะ เราสามารถเอามันมูฟไปไว้ด้านล่างได้นะคะ ตอนนี้นะคะ คือลากมันลงไปไว้ใต้จอนั่นเองนะคะ แล้ว แล้วเราแค่มาเช็คว่าเสียงกระดิ่ง เดี๋ยวขอเลดลดเสียงเอฟเฟกต์ลงก่อนนะคะ เพื่อที่จะไปฟังเสียงกระดิ่งก่อนค่ะ นี่ค่ะ ตรงเป๊ะ ตรงเป๊ะ เลื่อนนิดนึงนะคะ เลื่อนให้มันตรงนะคะ เอาฟังใหม่จ้า เดี๋ยวนะคะ มันต้องถอยหลังนิดนึงค่ะ เอามาไว้ข้างหน้าเลยก็ได้นะ เดี๋ยวนะ เราก็ต้องเลื่อนเลื่อนเสียงกระดิ่งให้มันตรงกับเอฟเฟกต์รูปภาพนั่นเองนะคะ นี่ได้ตรงแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นวันขอกดอันอื่นออกนะคะ เอาไว้แค่ เอาไว้แค่คำว่าโปรดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งรอบเดียวพอนะคะ เพราะฉะนั้นเลื่อนไปสั้นลงนะคะ เอาคำว่าโปรดติดตามมาไว้ใกล้ขึ้นนะคะ แล้วก็เสียงเอฟเฟกต์ก็เข้ามานะคะ แล้วทีนี้เราไปที่เสียงค่ะ ใส่เสียงดนตรีเพิ่มนะคะ เสร็จแล้วค่ะ พร้อมกับเสียงกดกระดิ่งนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ยังมีวิธีที่ง่ายกว่านั้นนะคะ อันนี้ขอให้พี่ๆน้องๆทำไปก่อน ในกรณีที่คนที่อยากได้เสียงกระดิ่งเหมือนอย่างที่วันเอามาใส่วันนี้นะคะ แต่ว่าวิธีการที่ง่ายที่สุด เดี๋ยววันจะทำเอฟเฟกต์ให้ดูพรุ่งนี้ แล้วพี่ๆน้องๆเอาไปทำ Introduction ได้เลยค่ะ วันจะทำ Introduction ฉาก Green Screen แจกพี่ๆน้องๆใส่โลโก้ได้อย่างเดียว ทุกคนกดติดตาม กด Subscribe กดแชร์ ขอกำลังใจหนึ่งกดแชร์ให้วันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลองฝึกแบบนี้ดูก่อน พรุ่งนี้ง่ายกว่าวันนี้แน่นอนจ้า อย่าลืมตอนต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ